ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับและถ้าอยากสนับสนุนช่องก็โอนเงินมาที่ใต้คลิปนี้นะครับ แท็กซี่ควรจะขับ Grab หรือไม่อย่างไร นะครับมีที่ถกเถียงกันมานานนะครับผมก็นั่งแท็กซี่หลายเจ้านะครับเขาบอกอุ้ยหักเยอะหรือบางคนก็ไม่ได้พูดถึงว่าหักเยอะไม่เยอะแต่เขาบอกว่าเนี่ยเราเหมือนกันได้ส่วนแบ่ง ได้เงินน้อยกว่าเขา Grab เอาไปหมดอะไรเงี้ย แต่การพัฒนาระบบการจัดโปรเขาก็อาจจะมีการลงทุนนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลผมให้หลักง่ายๆนะครับแค่นี้เอง ไม่ต้องไปสนว่าเขาได้เท่าไหร่สนใจว่าเราได้เท่าไหร่ นะครับ มีคนหนึ่งอ่ะผมโน้มน้าวจนเขาเชื่อว่าเขาควรจะขับพวก Grab พวกนี้แต่เขาดันบอกว่า มันเหมือนกับว่าพวกผมก็ไม่เข้าใจระบบเหมือนกันนะเหมือนกับต้องโอนเงินเข้าไปส่วนหนึ่งก่อนแล้วเขาไม่มีเงินโอนแล้วเขาบอกว่า Grab ตอนนี้มันไม่ดีเท่าเมื่อก่อนเขาบอกตอนนี้เขาขาดแคลนสภาพคล่องอ้าวถ้าบอกว่า Grab ไม่ดีเท่าเมื่อก่อนแล้วทำไมเมื่อก่อนคุณไม่ทำก็เพราะเมื่อก่อนคุณไปติดอะไรบางอย่างว่าเขาได้เยอะกว่าได้น้อยกว่านี่ไง ผมเลยคิดว่าบางครั้งเนี่ยนะ การตัดสินใจมีผลต่อชีวิตไอ้บางคนบอกทำงานแทบตายความขยันไม่ฆ่าใครแต่มันขยันไปผิดที่มันก็ได้ไม่เยอะมันก็คือ Grab เนี่ยผมว่าอาจจะไม่ได้เยอะหรอกนะแต่ถ้าเกิดคุณได้เยอะ เอาให้คุณสมมุติคุณขับ Grab เนี่ยนะ คนอื่นสามารถฟังคลิปนี้ได้นะมันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของ Grab นะมันเป็นการเรื่องของวิธีคิด นะ คือวิธีคิดเนี่ยผมพลาดในชีวิตตัวเองมาเยอะนะบางทีจังหวะมาก็ไม่ทำไปคิดนั่นคิดนี่เยอะไงไอ้เคสแบบนี้หลายครั้งคุณก็จะไปคิดว่า Grab ได้เท่าไหร่ สำคัญคือเราได้เท่าไหร่แล้วเราพอใจหรือเปล่า คำว่าพอใจก็ต้องกลับมาถามอีกว่ามันไม่ใช่ว่าพอใจไปคิดเทียบกับคนอื่นนะหมายถึงเทียบกับตัวเองว่าเฮ้ยถ้าคุณได้เงินเอาง่ายคือสมมตินะ Grab จะโดนหักไป คุณเรียกโบกปกติเนี่ยคุณได้เต็มๆค่ามิเตอร์ใช่ไหมครับถ้าโดนหัก Grab ไป สุดท้ายคุณได้น้อยลงกว่าเดิมคุณจะไปคิดว่ามันโดนหักไป30ไม่ได้นะหลายครั้งเนี่ยนะ คุณอาจจะมันคิดเหมาแล้วมันอาจจะมีส่วนเกินมาให้คุณบางส่วน โอเคหรือคุณอาจจะขาดทุนอะยกตัวอย่าง เอาแบบเบสิกนะคิดแบบไม่ยาก ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป๊ะด้วยนะผมว่าคุณขับ Grab ไอ้คุณขับปกติคุณได้100กดมิเตอร์เนี่ยนะ ถ้าไปขับ Grab งานนั้นคุณได้90โดนหักไป10 บาท แต่ถ้าคิดสลัดตะแล้วดีกว่าวิ่งรถเปล่าอ่ะ คุณอาจจะได้วันหนึ่งเพิ่มขึ้น ถ้าเป็นผมนะผมจะวัดแบบนี้ง่ายๆหัก ส่วนแบ่งหัก Grab ทั้งหมดแล้วนะถ้าวันหนึ่งผมได้เพิ่มขึ้นสัก100 200ผมก็เอาแล้ว ใช่ไหมครับมันดีกว่า ต่อให้วิ่งเหนื่อยเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเกิดว่า คิดชั่วโมงเท่าเดิมก็ได้สมมติแท็กซี่นี่เขาทำงานเหนื่อยนะครับ12ชั่วโมงสมมติ12ชั่วโมงเนี่ยนะผมขับเรียกโบกอย่างเดียวเนี่ยนะ ผมได้ แบบหักทุกอย่างหมดนะผมได้สัก มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำกันนะอ่ะ400ไม่รู้เดี๋ยวนี้อาจจะเพิ่มแล้วนะอ่ะผมตีไป400ถ้าได้ขับ Grab แล้วเพิ่มมาเป็น500ผมเอาผมไม่สนหรอก Grab มันอาจจะได้มากกับผมได้100ผมได้เพิ่มมา100 Grab อาจจะได้เพิ่มสัก300สมมุตินะ แต่ผมเอา นะถ้าเป็นเมื่อก่อนผมอาจจะงี่เง่าคิดนู่นคิดตอนหลังผมไม่คิดอะไรเยอะผมเอาไว้ก่อน นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ผมจะไปขับ Grab นะแต่แค่ยกตัวอย่างเคสว่าผมเจอมาเยอะว่าบางทีคนเราวิธีคิด มันยังไม่ตรงทีเดียวมันไปคิดอะไรก็ไม่รู้ไงแล้วผมเจอมาเยอะไงหมายถึงในชีวิตผมเองผมก็ผิดพลาดอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ Grab แต่ผมก็ไปตัดสินใจอะไรงี่เง่าที่แบบไปคิดเยอะ นะครับ อะไรที่ไม่มีความเสี่ยงให้ลองดู นะครับอาจจะเหนื่อยบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรแต่ถ้า มีความเสี่ยงไม่มากก็ลองดูแต่ถ้าเยอะอย่าเอาอย่าทำนะครับ อ่ะ ลองดูนะครับคุณอาจจะประยุกต์ใช้ในหลายๆเรื่องนะครับเหมือนทำ YouTube เนี่ยนะผมก็เหนื่อยก็ยอดก็ไม่ได้เยอะเนี่ยนะ แต่ตอนหลังเนี่ยมันก็พอได้อยู่แต่ได้ก็ไม่คุ้มหรอกแต่ผมก็พยายามจะหา อะไรใหม่ๆที่มาทำดูอย่างคลิปนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยผมก็เสียค่าเน็ตผมก็ไม่ได้เสียมากเพราะผมใช้ Wi-Fi แต่ถ้าไปใช้ 4G เนี่ยอาจจะโดนค่าเน็ตนะค่าเน็ตผมก็เหมาจ่ายไปแล้วเวลาผมเสียนะมันก็เสียเวลาพักผ่อนแต่ว่า อย่างน้อยอ่ะถ้าผมไม่ทำอันนี้ผมไปทำอย่างอื่นมันก็อาจจะได้ไม่เยอะผมคิดว่าผมลองอันนี้ดีกว่า นะครับอ่ะอย่างเงี้ยผมก็ทำเนี่ย ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเวลาก็รู้สึกว่ารัดตัวเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังกลับมาทำดู เนี่ยว่าผมคิดได้คำนี้ไงว่าจังหวะมาแล้วไม่ทำจังหวะมาแล้วต้องทำนะครับก่อนหน้านี้ผมปล่อยไปเยอะตอนนี้ค่าตอบแทนไม่ได้เยอะจริง ผมก็มาคิดวิธีบริจาคอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ไม่เป็นไรก็ลองทำดู นะครับผมก็เลยเนี่ยแหละมาทำมันเนี่ยป่วยเสียงแหบต้องขออภัย ก็ลองดูนะผมก็หวังว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์แท็กซี่ได้ประโยชน์โดยตรงเอาไปลองคิดดูผมไม่รู้ระบบตอนนี้เป็นยังไงแต่ผมก็เชื่อว่า มันอยู่ไม่ได้หรอกถ้าเกิดว่าแท็กซี่ไม่ได้เลยมันต้องได้ นะ อย่างที่ผมบอกเอาวิธีคิดผมไปคิดนะ คุณลองดูก็ได้ ถ้าคุณ แต่คุณต้องคิดโดยเฉลี่ยไม่ได้วันนี้วิ่ง Grab แล้วได้น้อยนะคิดโดยเฉลี่ย ว่าแบบ โดยเฉลี่ย บางวันคุณอาจจะได้500บางวันคุณได้600บางวันคุณได้300รวมแล้วเนี่ย คุณอาจจะได้450ต่อเดือนต่อวันนะเฉลี่ยคิดเป็นช่วง1เดือนถ้าคุณขับ Grab แล้วเนี่ยคุณได้เพิ่มมาเป็น550อะไรแถวเนี้ยเพิ่มตั้งแต่100 บาทขึ้นไปคุณก็ลองทำดูดีกว่า แล้วก็ไม่ใช่ติดกับ Grab นะแต่พอดี Grab ได้ยินบ่อยแล้วก็มันหัก แต่ว่าไลน์หรือโบหรืออะไรผมเอาหมดเลยเอามันหมดเลยถ้าทำไม่เป็นผมก็ให้คนรู้จักทำให้ญาติพี่น้องให้ลูกผมทำนะครับเหมือนกันร้านอาหารเหมือนกันโดนหักไปคุณก็ขึ้นราคาคนพร้อมจ่าย นะครับ แอปไหนที่หักน้อยคุณก็ไม่ต้องขึ้นเยอะแอปไหนที่หักเยอะคุณก็ขึ้นไปตามส่วนนะครับแล้วคุณก็ขายหน้าร้านไปด้วยเอามาทุกช่องทาง นะครับแต่ ถ้าอะไรที่เป็นความเสี่ยงผมไม่ได้บอกให้ไปทำนะมันต้องเสี่ยงไม่เยอะ คุณต้องรู้คุณต้องควบคุมความเสี่ยงให้ได้ก่อนที่จะไปทำทางเลือกนั้น นะครับอย่างซื้อหวยไปทางนี้เรื่อง คือก็เป็นไปได้อย่างที่ผมไม่ค่อยซื้อหรอกซื้อไม่ถูกแต่วันนั้นผมก็ทุ่มไปนะทุ่มนี่คือเท่าไหร่ป่ะ3ใบ300บาทปกติผมซื้อใบนึง2ใบแล้วนานๆซื้อทีด้วยแต่นี่คือ control ความเสี่ยงได้ มันก็ไม่เยอะแต่โอกาสมันก็น้อยไงจริงๆไม่ควรซื้อแต่ซื้อไปมันก็ไม่เสียผมเสียแค่300บาทแต่บางคนเราหูไปทุ่มเยอะอันนี้ไม่ใช่แล้วหรือมีคนไปชวนลงทุนแล้วมันลงทุนเยอะเกินอันนี้ก็ไม่ใช่ขณะเดียวกันบางคนลงทุนน้อยแล้วได้แล้วโลภแล้วไปลงทุนเยอะเปิดความเสี่ยงเพิ่มทุกๆครั้งที่คุณเปิดความเสี่ยงเพิ่มคุณต้องมาคำนวณว่ามัน คุ้มหรือไม่คุ้มแล้วมันมีความเสี่ยงอะไรนะเคสนี้ผมพูดในความหมายที่ว่า ความเสี่ยงไม่เยอะอย่างไป Grab เนี่ยมันไม่เยอะไงคุณโดนหักยกเว้นว่า หักแล้วคุณขาดทุน ค่าแก๊สค่าอะไรไม่คุ้มนี่ค่อยว่ากันแต่คุณก็ต้องคำนวณให้แม่นว่าจริงหรือเปล่านะประมาณนี้คุณก็ลองไปประเมินดูทุกเรื่อง ถ้ามีโอกาสเข้ามา แล้วคำนวณความเสี่ยงแล้ว control ได้ ความเสี่ยงแล้วไม่เข้าเนื้อมาก มีจังหวะมานะต้องทำโอเคแต่ถ้ามีหลายจังหวะคุณค่อยมาเลือกแต่ถ้ามีไม่กี่จังหวะแล้วคิดว่าคุ้มคิดว่าน่าลอง ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่คิดว่าได้ลองแล้วโอเคความเสี่ยงไม่เยอะลองเถอะครับ จังหวะมาแล้วต้องทำผมได้ประสบการณ์นี้มาจากตัวอันเจ็บปวดนะก็ลองดูนะผมก็จะทำของผมเหมือนกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าฟังแล้วได้ประโยชน์และชอบอยากให้ทำอีกก็โอนเงินได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสวัสดีครับ